ขาวนะครับมาแบบ standard เลยนะครับเราดูแบบ มีชุดแต่งมาหลายคลิปแล้วนะครับเรามาดูแบบ standard กันบ้างนะครับจากเจ้า MG4D ปี 2025 นะครับราคา 709,900 บาทนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับเหลือ 609,900 บาทหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษครับ 1.79 เท่านั้นเองนะครับหรือจะเลือกรับชุดแต่งพร้อมประตูท้ายไฟฟ้าทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันนะครับกับเจ้า MG4D ปี 2025 สีขาวสวยๆคันนี้เลยนะครับเริ่มจากไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับโปรเจคเตอร์และไฟเลี้ยวในโคมนะครับตัวด้านข้างก็จะมีคิ้วในเรื่องของตัวคิ้วไฟคิ้วด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะตกแต่งด้วย สีดำอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีลาย Kevlar มาให้อันนี้คือแบบเดิมๆนะครับก็จะมีAdaptive Grille มาให้ด้วยส่วนด้านข้างนะครับตัวล้อจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ 215/50 R17 นะครับตัวนี้ ตัวล้อเนี่ยนะครับจะเป็นล้ออัลลอยมาอยู่แล้วนะครับมีฝาครอบมาให้นะครับถ้าใครไม่ค่อยชอบในเรื่องของฝาครอบก็เอาออกแล้วดีไซน์เป็นสีแบบอื่นก็ได้เรามีทำพิเศษให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างกันกระแทกก็จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยลาย Kevlar นะครับตัวนี้ นะครับมีความสวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้ไฟของเราจะเป็นแบบ LED นะครับ ไฟ LED นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นสีดำ piano black พร้อม ducktail นะครับอันนี้ดีไซน์มาได้สวยงามมากเลยนะครับในเรื่องของด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว template นะครับ MG4 Electric นะครับตัวนี้ให้ด้วยแล้วพิเศษเลยในตัว 2025 ก็คือตัวสปอยเลอร์อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะครับ Twin Aero Wing พร้อมไฟ เบรกดวงที่3นะครับเซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดพร้อมกล้องมองหลังส่วนด้านล่างกันชนท้ายนะครับจะเป็นสีดำ piano black ตัดด้วยสีเทาตัวนี้ดีไซน์ออกสวยงามดูมีความหรูหราด้วยนะครับแล้วก็ไฟเบรกตัวที่ 3 มาให้ อันนี้เป็นไฟเบรกตัวที่ 4 นะครับมีทั้งหมด 4 ดวงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงครับในเรื่องของตัวภายในของเจ้า MG4D นะครับก็จะเป็นสีดำเดินด้ายด้วยสีน้ำเงิน สีดำเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินมี soft touch ให้ด้านข้างนะครับตรงส่วนที่จับหรือสัมผัสนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสลับเบาะ ตัวหนัง นะครับอันนี้มีช่อง USB ตรงกลางให้ มีที่จับ ยึดให้ 3 จุดนะครับดีไซน์ออกมาได้สวยงามจริงๆกับเจ้า MG4D รุ่นนี้นะครับราคาน่าจับต้องมากๆนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษ 609,900 บาทเท่านั้นเอง ส่วนด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็น soft touch เหมือนกันแล้วก็มีในเรื่องของกระจกปรับไฟฟ้าด้านขวามือนะครับ ไฟสูงต่ำนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยก็คือรุ่นดีเลย นะครับ เดินได้ด้วย สีฟ้า หรือจะเป็นเดินได้สีดำเนาะนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ปุ่มลัดให้มี cruise control adaptive cruise control นะครับ ปุ่มลัดให้ทั้งสองข้างเลย หน้าจอ แสดงสถานะขนาด 7 นิ้ว อันนี้มีทั้งตัว TPMS ด้วยนะครับ ตัวนี้มีให้ด้วย แล้วก็จอกลางขนาด 12 นิ้ว ขนาดใหญ่ ฟอนต์ก็ดูสบายตานะครับ ตัวคอนโซลกลางในเรื่องของตัวเกียร์ก็เป็นแบบมินิมอลใช้หมุน นะครับ ตัวนี้จะไม่มี wireless charger นะ แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบในการเชื่อมต่อ นะครับ กับตัวจอ แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้ด้วย มีที่วางแก้ว ถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามตรงกลางก็ ค่อนข้างที่จะโล่งแล้วก็นั่งสบายนะครับ ตัวเบาะก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็พิเศษเลยจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าผู้ขับขี่ ใครชมแล้วนะครับ สนใจชอบกับเจ้ารถ MG4D หารถไฟฟ้าคันแรกนะครับ ใช้งานง่ายๆตัวนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ และตัวรถนะครับมีความคุ้มค่า ตัวนี้นะครับมากับกำลัง 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 250 ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 423 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ในการใช้งานทั่วไปนะครับ ถือว่าดีเลยออกต่างจังหวัดได้ด้วย พอเหมาะเลยนะครับ ใครสนใจทักเข้ามาสอบถามได้ครับกับแคมเปญ นะครับ ส่วนลด 100,000 บาท หรือดอกเบี้ยนะครับ 1.79 หรือชุดแต่งรอบคัน ประตูท้ายไฟฟ้า ใครสนใจดาวน์น้อยก็ทักเข้ามาสอบถามปรึกษาไฟแนนซ์เรามีทีมงานมืออาชีพ คอยตอบให้คุณลูกค้าเลยนะครับ วันนี้ผมนบลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ หรือโทรหาผมนะครับ โดยตรง 0971054147 ครับผมได้ตลอดเวลาผมรับตลอดนะครับ สวัสดีครับ